สวัสดีนะครับผมอ่ามาเจอกับล้อตัวนี้นะครับ Mazda สาม ขอบ สิบแปด นะครับ ตัว แฮชแบ็ก ห้า ประตู แต่วงเล็บใส่กับ Mazda สาม ได้ทุกรุ่นนะครับนะฮะตัวนี้สภาพสวยครับ ล้อทุกรุ่นของเราเนี่ยรับประกันคุณภาพ รับประกันการใช้งานนะครับ รับประกันยังไง บางคนถาม หนึ่ง ก็คือของแท้ สอง นะครับ ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแล้วนำมาซ่อมขาย ไอ้พวกที่เกิดอุบัติเหตุล้อแตกบ้าง บินบิดบิดบ้าง แล้วนำมาใช้ไฟลนร้อนๆมาเชื่อมกันใหม่อย่างนี้เราไม่เอา
ครับ
นะครับ แต่ถ้ามีรอยเล็กๆน้อยๆสะเก็ดหงสะเก็ดหิน เอ้ยอย่างนี้พอพอคุยกันได้
ครับ
นะฮะ ดังนั้นเรารับประกันคุณภาพแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้เนี่ยใส่ได้กับ Mazda แทบทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะ ซี เอ็กซ์ ห้า Mazda สาม ยกเว้นแค่ Mazda สอง รุ่นเดียว
ครับ
นะครับผมนะฮะ ใส่ได้หลายรุ่น แล้วก็ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้ด้วยนะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะฮะ จัดส่งด่วนเคอรี่ถึงหน้าบ้านนะวงเล็บนะครับนะฮะ ล้อเก่าเราก็รับเทิร์น รับบัตรเครดิตผ่อนได้สิบเดือนนะครับ สนใจติดต่อนะฮะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ สวัสดีครับ